It never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue. Drove into the desert to look at the stars. Wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower will he break my heart? Did we stop growing 'cause it got too hard? You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Forget me, forget me not. Either way, you had me from the start.
ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้แก้วด้วยนะคะ
กลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แก้วชวนเล่นโมกค่ะ โมกต้นนี้เป็นโมกเวียดนาม โมกเรามีหลายชนิดนะคะ มีโมกเวียดนาม โมกหนูลา โมกหนูซ้อน โมกลา โมกพวง โมกด่าง โมกราชินี เดี๋ยววันหลังพี่แก้วรวบรวมโมกทั้งหมดมาให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าแค่เราดูใบแค่เราดูลำต้นเราก็ดูแล้วค่ะ ว่าอันนั้นเป็นโมกชนิดไหนนะคะ วันนี้มานำเสนอโมกทำไมโมกถึงน่าเล่นรู้ไหมอะคะ เพราะว่า โมกเป็นไม้ที่ไม่มีศัตรูพืชเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางรากหรือทางใบ เพราะว่าเนื่องจากว่าโมกเนี่ยเขามียางสังเกตดูนะคะว่าเราตัดเขาเนี่ย จะมียางออกมาจากลำต้นเขา ซึ่งยางตัวนี้เป็นพิษและมันเหนียว ทีนี้แมลงอะไรก็ไม่สามารถเอาชนะโมกได้สังเกตดู คนที่เลี้ยงโมกจะ รู้ว่าไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอนไม่มีแมลงมากัดกินใบหรือมากัดกินดอกเลยแม้แต่นิดเดียว แม้แต่ไส้เดือน ฝอยก็ทำอันตรายอะไรโมกไม่ได้นะคะ แล้วที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งก็คือ โมกเลี้ยงง่าย ดอกหอม แล้วเวลาจบแล้วใบสวยเห็นไหมคะมันดูเป็นอินเตอร์มากเลย อันนี้ด้านหลังค่ะ ต้นนี้ใช้เวลาในการก่อสร้าง สิริรวมอายุทั้งหมด 9 ปี <laughs> คือ9ปีเนี่ย คือหลงทางอยู่4ปี เอาจริงๆอะสร้างจริงๆเลยอะ5ปีนะคะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้โตช้านะแต่คือเราเล่นไม่เป็นอีกอย่างนึงตอนนั้นที่ได้มาก็คือความเป็นมือใหม่เข้าใจไหมคะมือใหม่ที่ทำอะไรก็ไม่เป็นแค่เลี้ยงยังไม่เป็นเลยหมากระโดดใส่มันก็หักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรามีรู้เทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถจัดการกับเขาได้ จริงๆถ้าได้ต่อมาตอนนี้เลย ก็น่าจะ ไม่เกิน5ปีค่ะเดี๋ยวจบวันนี้ครั้งที่เมื่อสักประมาณต้นเดือนที่แล้วก็ได้มาต่อหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอีก5ปีจะจบไหมเวลาเล่นบอนไซนะคะพูดคำว่า5ปี10ปีเนี่ย ไม่นานค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็จบ นะคะแนะนำนิดนึงต้นนี้ หน้าตอขนาดนี้น่าจะประมาณ3นิ้วได้นะคะตอนที่ได้รับมาประมาณ2นิ้วเองคือจะบอกว่ามีบางคนนะคะบอกว่าโมกเนี่ย คุณลักษณะของเขาไม่อมแผลใช่ไหมไม่ใช่นะคะ โมกแผลใหญ่แค่ไหนก็อมถ้าคุณเลี้ยงเขาให้ถึงหมายความว่ามันจะใหญ่แค่ไหนก็ได้แต่คุณเลี้ยงตอเขาแล้วก็เลี้ยงกิ่งเขาให้อมต้นนี้มีแผลตรงนี้นะคะกิ่งหนึ่งตรงนี้ใหญ่มากมีแผลขนาดนี้เลย เพราะตอนนั้นเล่นไม่เป็นแล้วเราก็ตัดแล้วเราก็ด้วยความที่ว่ากิ่งหนึ่งเขาใหญ่มากด้วยความที่ไม่รู้เราก็เลยถากกิ่งหนึ่งนึกออกไหมคะคือมันใหญ่มันเป็นไม้งามสองงามเลยนะเท่ากันเลยลำต้นกับกิ่งเท่ากันมันเป็นไปได้ไงก็คือพอตัดเขียงตรงนี้ปุ๊บเลยนะก็ถากเลยนะไม่ได้ถามใครเลยนะคะถากตรงนี้ คือกิ่งมันแหว่งไปเลยอะแล้วมีแผลครึ่งนึงเลยอะมีคนทักว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นไม้มันไม่อมนะอมคืออะไรตอนนั้นเล่นไม้ใหม่จริงไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราก็ตกใจแล้วบอกว่ารู้ไหมโมกมันไม่อมเขียงเหรอคะแล้วมันจะต้องไปไงมันก็ผุไงมันก็เสียไงทำงี้ได้ยังไงใครบอก ไม่มีใครบอกค่ะแก้วทำเองแล้วก็เลยวางมันทิ้งไว้ จนมาได้ระยะเวลาหนึ่งจนกิ่งหนึ่งเขาใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ลำต้นเราก็เริ่มสร้างขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเราก็พบว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขาบอกว่ามันไม่อมเขียงมันไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่ใครบอกว่า มันไม่ใช่คุณลองก่อนนะคะคุณลองก่อน อย่างโมกก็เหมือนกันใครบอกว่ามันไม่อมเขียงพี่แก้วเถียงนะคะอมค่ะคุณเลี้ยงมันให้นานพอที่เขาจะอมก็พอแล้วนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ซอยพุ่มถามว่าทรงอะไรเดี๋ยวแพนตรงนี้ขึ้นดูให้ใหม่เนาะให้ดูชัดๆให้ดูกันใกล้ๆว่ามันอมเขียงอมยังไงนะคะอันนี้ให้ดูรอบๆต้นอีกรอบนึง ต้นนี้เป็นต้นที่ภูมิใจเราทำมาคู่กันด้วยนะมี2ต้นอยู่ตรงนู้นต้นหนึ่ง จะเป็นทรงที่ต่ำกว่านี้นิดนึงอันนี้แรงบันดาลใจได้มาจากตอนที่ไปสวนเฮียโอคือเห็นไม้เป็นทรงธรรมชาตินะคะแล้วเราก็รู้สึกว่า มันดูดีจังมันเลยดูสวยจังอันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาแต่ไม่ได้วิชานะจะบอกให้ไปนั่งเรียนแต่หัวสมองแบบ ความจำไม่ค่อยดีคือสร้างกิ่งแล้วก็คือรู้เลยว่าต้อง45องศาใช่ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ได้อย่างนี้ขอโทษเฮียโอ คือ แก้วเก็บมาในส่วนที่แก้วจะเก็บได้โอเคไหมคะเฮียก็ได้แค่นี้แล้วค่ะก็เป็นทรงธรรมชาติสไตล์แก้วสุพรรณแหละเอาจริงแล้วเนี่ย จะบอกว่าเคยไหมเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ย10-20 คนคุณครูก็มาจับมือเราเขียนปากกานึกออกไหมคะกอไก่สระอารอเรือการอะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณว่าเด็ก10 คน20 คนหรือ40 คนหรือเด็กในรุ่นของคุณทุกคนเรียนมาจากครูคนเดียวกันถูกต้องไหมคะแล้วทำไมเด็กทุกคนลายมือไม่เหมือนกันล่ะ บอนไซก็เหมือนกันค่ะ เราเรียนมาจากครูคนเดียวกันเรา ไปดูไม้ต้นเดียวกันเราได้แรงบันดาลใจมาจากคนคนเดียวกัน แต่ลายมือเราอะยังไงมันก็เป็นตัวเรานึกออกไหมคะยังไงก็ไม่เป็นลายมือเขาหรอก เป็นตัวของเรา ดีที่สุดค่ะสวยในแบบที่เราเป็นต้นนี้เหรอสวยที่สุดของแก้วแล้วล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี